กำลังอึ้งๆอยู่ว่า เอ๊ะวันนี้เรามาแบบของแปลกๆ นี่
อ่ะ
umasou นะครับ ยังไงครับ ยังไงครับ กล่องเละอยู่ดีครับ
นั่นรุน คว้านอย่างนี้
คว้านเลยเหรอ
ใช่
ใกล้แล้ว ใกล้หมดแล้วครับ สิบสองตัว
อุ้ยมันจะใกล้หมดแล้วทุกคน
อืม
เราจะไม่ได้ secret สักตัวเลยเหรอ
สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Funova นะครับ กำลังอึ้งๆอยู่ว่า เอ๊ะวันนี้เรามาแบบของแปลกๆนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับ
ใช่แล้ว
arttoy นะครับ มันอีกนิดนึง
อ่า
นี่ชื่อมันยังไม่เห็นนี่
อ่า
umasou นะครับ เป็นอธิบายหน่อย
อ่าเป็น art toy เป็นเหมือนโมเดลชนิดหนึ่ง
เป็น เออ แต่ว่าเป็น
ที่แบบ เป็นแบบ artist เขาวาดออกมาแล้วก็ออกมาเป็นตัวอย่างนี้
ใช่ ใช่ เอามาทำเป็นของเล่นอีกทีนึงนะครับ ซึ่ง arttoy เนี่ยมันก็จะมีหลายหลายตัวนะ
มีหลายตัวเลยเยอะมาก
ใช่ หลายศิหลายศิลปินเลยทำ แต่ว่าอันเนี้ยที่เราเลือกอันนี้มาเนี่ย เพราะว่าพี่ฟ้าชอบนะครับ umasou นะครับมันก็จะเป็นอะไรดี
ใช่
เป็นตัวอะไร
เป็น character ผู้หญิงที่ใส่เสื้อไดโนเสาร์อยู่
อ่า ประมาณนี้นะ ซึ่งวันนี้เราเปิดในชุดอะไร
ดีมอ่า dreamland
อ่า dreamland นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสอง ตัว แล้วก็มี secret สองตัว เป็นทั้งหมด สิบสี่ แบบ
ใช่นี่ตามรูปเลย
แต่ว่า
เนี่ย secret สองตัว
เออแต่ว่าแต่ว่าเรียกอะไรดี ในกล่องนี้ทั้งหมดเนี่ย เราจะได้แค่ทั้งหมด สิบสอง ตัว
ถูก
อ่า เพราะว่าหนึ่งกล่องใหญ่เนี่ยมี สิบสอง ตัวนะครับซึ่งปกติแล้วอ่ะ
อ่ะ
ถ้าเราไม่ออก secret อ่ะ มันจะได้พวกนี้ทั้งหมด
อยู่แล้ว
อ่า อยู่แล้วนะครับ การันตีไม่ซ้ำนะครับ เออ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเปิดกันนะครับ อ่ะลุยได้เลย
มา
ยังไงครับ ยังไงครับ กล่องเละอยู่ดีครับ
นั่นรุน ใช่ เพราะว่าพี่ฟ้าก็ไม่ได้เปิดเก่ง
ทำ
แต่จริงๆแล้วเขาเอามาตั้งโชว์ได้ แต่ว่าเราไม่ได้เอามาตั้ง
เออ เราก็ไม่ต้องตั้งหรอกนะ แล้วเราก็เปิดออกมาเนี่ย
ใช่ อ่า
เห็นไหม มันก็จะมีทั้งหมด สิบสอง อันนะครับ เลื่อนมาอีกนิดนึง
อ่า
อ่า นี่ สิบสอง อันนะครับ ก็อ่ะ เราค่อยๆหยิบออกมา
อ่ะ เริ่มจากกล่องนี้เลยละกัน
อ่ะ
เริ่มจากกล่องนี้แต่ว่า เดี๋ยวนะเราจะแกะยังไงดี ปกติเห็นที่ร้านเขาจะแกะจากตูด แล้วก็คว้านอย่างนี้
คว้านเลยเหรอ
ใช่ อาจจะไม่สวยบ้าง
อ๋อ
แต่ว่ามือใหม่อะเนาะ คัตเตอร์ไม่แข็งแรงนี่
เออ
จะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
และเสร็จข้างในนี้ มันจะมีการ์ด
อ่า
แต่ว่าเราจะยังไม่ดู
อ่า เราจะยังไม่ดูการ์ดนะครับ
ซึ่งเราจะเอาออกมา
ซึ่งถ้าเรารู้ ถ้าเราดูการ์ดเนี่ย เราก็จะรู้เลยนะครับว่า
ว่าได้น้องคนไหน
ใช่ แล้วว่าได้น้องตัวไหนนะครับ
อ่า จะจับคำคำแล้ว ไม่รู้เรื่องอยู่ดี ดูไม่ออก อ่ะ เขาจะให้เหมือนซองถุงขนมแบบนี้เลย
อืม
ซึ่งก็จะแกะออกมา ปึ๊บ อืม ไหนดูหน่อยสิ
แล้วแต่ละตัวมันก็มีชื่อนะ
ใช่ อย่างตัวนี้
และตัวนี้ออกมาเป็น
ปุ๊บ โอ้โห
มีอุ๊ย โอ้โห
อ่า
ตัวนี้ชื่ออะไร ชื่อ Red Together Yellow ป่ะ ไม่ใช่สีขาว
ไม่ใช่ ขาวชมพ
อ๋อชื่อ
ู
Mountain
นี่น้องเป็นภูเขา
Mountain Gas มันอ่านว่ากาซี่ หรืออาจจะอ่านว่าแก๊สดี
แก๊สก็ได้
อืม
เพราะน้องเป็นภูเขานี่เห็นว่าน้องใส่เสื้อ
อืม
นี่ลูกเล่นของ umasou เนี่ย เขาจะมีขยับมือได้
อ๋อ ขยับแขนได้ด้วย สองข้างได้ป่ะ
ได้เลย
เอ้ย เจ๋งว่ะ
ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีพ็อปถือของน้องก็จะท่านถือของแบบนี้
อ๋อ
แต่อันนี้คือจะมีรายละเอียดเขาก็โอเคนะน้องหน้าหน้าง่วยๆเนี่ย
เออ ดีมากอ่า
อ่านี่น้องคนแรก
กล่องแรกผ่านไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ
อ่ะอย่างที่บอกก็คือถ้าปกติ
มันก็จะมีการ์ด
อ่า อันนี้คือการ์ดของน้อง
อ่า
น้อง อ่า การ์ดเป็นกระดาษแข็ง
อืม มีข้างหลังมีอะไรไหม มีชื่อบอกไหม
ไม่มี
ไม่มีเป็นแบบ
ชื่ออะมีบอกนะแต่เป็นภาษาจีน
แต่เป็นภาษาจีน เออซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย
ไม่รู้หรอก
ไอ ไอพวกงานอาร์ตทอยเนี่ย มันจะผลิตจากจีนเนาะ
ใช่ อ่ะเราจะตั้งโชว์น้องไว้ตรงนี้แหละ
อืม อืม อ่ะ ฉันหยิบกล่องที่สองมาให้แล้ว
อืม
เออ
แล้วเอาตรงๆนะตอนนี้ชื่อช่องเรามัน <laughs> ชื่อรายการอะไรนะ
มือสมัครเล่นไง
เออ
อันนี้คือรายการใหม่นะครับ จริงๆแล้วก็ถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่งนะ ก็คือตอนที่เป็นถ่ายต่อเรือวันพีซเนาะ
เออจริงๆเรายังไม่ได้ต่อเพิ่มเลย
เออ ใช่ มันยังเหลืออีกอันหนึ่งนะ ยังเหลือแชงค์ยังไม่ได้ต่อ แต่ว่า อ่ะ ต่ออันนี้ไปก่อน แล้วก็มาอันนี้นะครับ
ใช่
เนื่องจากว่าอยากเข้าวงการอาร์ตทอยนะครับ จริงๆแล้วก็โดน
ใช่
โดนเสี่ยอิ๋วนะครับ เนคอสเมลฟิสนะครับ หลอกลวงมานะครับ
ใช่ แต่ตอนนี้เรา
ไม่ใช่หลอกลวงไง เรียกว่าหลอกล่อ
ตอนนี้เราอะเข้าวงการนี้มาปุ๊บเสร็จใช่ไหม
ใช่
เราจะโดนสองตัวแล้วน้องเอ้ย
ใช่ นี่คือเรา เราก็เลือกจากตัวที่เราชอบที่สุดนะ ไม่เกี่ยวกับด้านการตลาดใดๆทั้งสิ้น
ไม่ใช่ ไม่ใช่ปู่ชอบ แต่เป็นเราชอบไง
เออเป็นพี่ฟ้าชอบนะครับ ส่วนปู่เนี่ยชอบลาบูบูนะครับ เดี๋ยวน่าจะไอ้นี่อีกทีหนึ่งนะครับว่า
แกะยังไงให้เก่งขนาดนี้วะเนี่ยฉัน
แกะแกะยังไงให้ไม่ขาดอะไรเลย
เออ โอ้ จริงนะเนี่ย
อ่ะ
สม
ปวดใจจริงๆ
สมเป็นพี่ฟ้ามันจริงเลย แกะอะไรก็ไม่เคยจะขาด
อ่ะนี่นี่ไงกรรไกรกรรไกรไหม
อ่า อ่า เอาอาวุธมาดิ
อ่ะ อาวุธอาวุธ
แม่ง อะไรนะ น้องๆบอก ทำไมบนโต๊ะอะไรเนี่ยมันอาวุธมันเยอะจังวะ
ฉีก ฉีก ฉีกยังไงให้ไม่
ฉีก
ให้ไม่ให้เจออะไรเลย
เออ เก่งเนาะ
อืม
บางทีฉันก็เก่งเกิน
แต่จริงชุดนี้เนี่ยฉันมีตัวชอบอยู่ด้วยนะ ออกสีน้ำเงินน้ำเงิน
เนาะ
แต่ไม่รู้จะมายัง
นี่ ปุ๊บ
นี่ไง เออเนี่ยฉันชอบตัวนี้เลยเนี่ยตัวนี้เลย
สีม่วง สีม่วงเนาะ
ตัวนี้มีชื่อว่า Book Pie นะครับ
นี่ไง น้องนี่
นี่เป็นหนังสือนะครับ ข้างบน เอ้ย
เป็นความฝันของ
สูงไป สูงไปนี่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 อย่างงี้
เอาเราสูงสูงป่ะ
Book Pie
เออ
นี่ อ่า
น้องเป็นสีแบบแมททาลิกนิดเลื่อมๆนิดนึง
นี่แหละข้างบนมีเป็นหนังสือ ใช่ เนี่ยมันจะดูแบบเงาเงานะ สวยดีนะครับตัวนี้
ใช
เอ่ อ นี่ถือว่าดี ถือว่าดีนะครับ ตัวที่สองมาแล้วนะครับ
อ่า นี่ อง
อ่า เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่ง
อ่ะ
จริงๆก็ยังไม่เคยอธิบายนะว่าข้างกล่องมันก็มีนะ เนี่ยข้างกล่องมันก็จะมีอธิบายอย่างนี้เหมือนกันนะ สำหรับใครที่ไปสุ่มเป็นรายตัวนะ
ใช่แต่ว่าเขาแค่ไม่บอกว่า
ก็ถือว่า
secret คืออะไรเอ่ย
ใช่
แต่จริงๆเรามีภาพ secret อยู่แล้ว
ใช่นะครับ คือตัวนี้ค่อนข้างออกมานานแล้วเนาะ
ออกมาได้สักพักแล้วแต่ล่าสุดของเขาอ่ะจะเป็น
เออ ชุดนิทาน
อ่า Fairy Tale เป็นนิทาน แบบนิทานกริมอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้อ
อ่ะนิ้วกูขาด
ระวังนิ้ว
น้องๆอย่าทำตามพี่นะ มันนิ้วขาดได้จริงๆนะ
นิ้ว นิ้วขาดด้วย
เออ
เอาแหละ แล้วก็มาลุ้นกันอีกแล้วนะครับ รอบนี้
จริง
น้องๆก็จะดูไปทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ และ
ใช่ แล้วก็จะดูพี่ฟ้าแกะอย่างช้าๆ อย่างเชื่อง
เอาแล้วนะครับ
ๆ มา ตัวต่อไป เป็น
เป็น
ทำไมจับจับแล้วมันไม่ชื่อวะ
อืม
เดี๋ยวนะ นี่ โอ้
มีตัวนี้ชื่อว่า
ตัวนี้ชื่ออะไร
ชื่ออะไร ชื่อ Red Together Yellow
อ่า ตัวนี้
อ่า
เฮ้ย เฮ้ย นี่ลาบูบูเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ
<laughs> หน้าตามันคล้ายๆเฉยๆ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ่านี่ แต่ตัวนี้รู้สึกจะขยับแขนข้างหนึ่งไม่ได้
เออ อ๋อ มันไอ้นี่ มันติดไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่ มันติดไอ้
ตัว ไอ้ตัวที่เป็นเหมือน
ใบไม้
ใบไม้ เฮ้ย แต่น่ารักตัวนี้ ใช้ได้เลย
ตัวนี้น่ารักนะ
น่ารัก
เอ๊ะ แอบเหมือนลาบูบูเหมือนกันนะ <laughs>
เออ นี่นะครับ ลาบูบูมันจะเป็นแมวแบบ
เอ้ย กระต่าย
เออเป็นกระต่ายหน้าโหดนะครับ
ใช
เออแต่นี่น่ารัก
่
อันนี้ขยับได้ไหม เออ ขยับได้ข้างหนึ่ง
ข้างนึงยังขยับได้อยู่แต่ว่าเพื่อนมันขยับได้ทั้งสองตัวเลย
เออยังขยับ อืม เอาละ
ไป
สามตัวแล้ว ยังไม่มีวี่แววแห่ง
อืม
secret นะครับ
อ๋อ แต่ว่าน้องคนนี้เพิ่งเห็นว่าด้านหลังเขามีรายละเอียดแบบใส่ผ้าคลุมกระต่าย
อุ๊ย มีใส่ผ้าคลุมด้วย
เออ
เมื่อกี้ไม่รู้นะครับ
เมื่อกี้พลิกมาเห็นพอดี
โอ้โห เอ้ย น่ารัก
เนอะ
เออเนี่ยเดี๋ยววันปัญหาอีกอย่างหนึ่งครับ
ความจริง
หลังจากที่ซื้ออาร์ตทอยเนี่ย ก็คือต้องซื้อตู้ด้วยนะครับ
ใช่ปัญ
ไม่งั้นไม่มีที่เก็บนะครับ
ปัญหาใหญ่มาก
นี่คือกะว่าเดี๋ยวพอแบบทำร้านใหม่เสร็จก็คงต้องซื้อตู้มาเรียงอะไรพวกนี้นะครับ
แวะมาได้นะครับ ร้าน Funova
ใช่ เดี๋ยวจะย้ายร้านมาอยู่ตรงพุทธมณฑลสายสามนะครับ
นี่
ก
พยายามไม่ดู
็ พยายามไม่ดูด้วย
ใช่ เดี๋ยวมันหมดสนุกนะ
อืม แต่จริงๆแล้วเวลาคนเปิดอาร์ตทอยเนี่ย ถ้าเขาเปิดเยอะๆจริงๆเนี่ย เขาก็จะไอ้นี่นะครับ เรียกว่าอะไรดี เขาก็จะ เขาก็จะดูแต่การ์ดอย่างเดียวนะครับ ไม่แกะออกจากซองขาวเลยนะครับ
จับจับข้างบน แค่ยังนึกไม่ออกอยู่ดี อุ๊ย
เฮ้ย โอ้โห น่ารัก
เฮ้ย เพื่อนมันนี่
คล้ายๆตัวเมื่อกี้เลย แต่ตัวนี้ชื่อว่า อ่า เมื่อกี้ Red Together Yellow อันนี้คือ Red Together Blue นะครับ ก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเป็นสีฟ้า
ใช่ ตัวเดียวกัน สีฟ้าอุ้มขาว
ใช่ อันนี้ก็มีสองตัวนะครับ ก็ครบพอดีนะครับสำหรับวันนี้
ๆอ่ะนี่ คู่มัน
เออ อ่ะ เป็นคู่ไป
อ่ะ อยู่ด้วยกันนะ
นี่วางคู่กันไปก่อน อ่า ฉันจะหยิบ หยิบสุ่มมาเรื่อยๆ ฉัน อุ๊ย โอ้โห
กล้อง
ชนทีปึ้ง
น้องไม่ต้องตกใจนะ
แต่จริงๆแล้วมันมีตัวที่เป็นคู่ๆอย่างเงี้ยทุกตัวเลยนะ
พวกเขา ใช่ทุกคนมีมีคู่
เออแต่มันก็ไม่ทุกตัวนะ
เอาเหรอ
เอออย่างไอตัว Mountain ไอเนี้ยตัว Mountain เนี่ยมีตัวเดียว
ไอ้นี่ก็ด้วยบุ๊ก
บุ๊กก็มีตัวเดียวใช่
บุ๊กมีคนเดียว
ใช่
ประหลาดอยู่หนึ่งคนจ้า
มีเยอะมีเยอะมีทั้งบุ๊กมีมิลเลอร์เนี่ยอ่ะแล้วก็เดี๋ยวว่าจะมีอาซูเลโอเชียนกับอาซูเลอาซูเลโอเชียนเนี่ยมีสองตัว
พระจันทร์เถอะพระจันทร์ <laughs> ลุ้น secret
พระจันทร์
ลุ้น secret ไง
เออ
แหมจับทีไรอะตูดตูดตูดพวกมันทุกทีเลยหนึ่งสองสามอุ๊ยสีเหลือง
Yellow
yellow แน่นอน
สีเหลืองไง Yellow
อ่ะใช่
อันนี้คือ
มะม่วง
Gidding Gidding Dream นะครับ
เฮ้ยแต่กิดดิ้งดีนสวยนะ
ใช่อัน
นี่มีอ่างอาบน้ำอยู่ข้างบน
ตัวนี้มีตัวเดียวนะครับ มีตัวเดียวๆเลย
นี่
ไม่มีสีอื่นนะครับ สวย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 ตัวนี้สวยเลย
เนาะ
อืม
เหมือนเป็นไอเนี้ยเอ๊ะเหมาะกับช่อง
น้ำน้ำน้ำกระเฉาะน้ำกระเฉาะ
เหมาะกับช่องเรานะลงอ่าง
เหมาะกับเออลงอ่างนี่เหมาะกับช่องเราเหมือนกันอยู่เหมือนกันนะ
นี่นี่นี่เอามาวางไว้
นี่ อ่ะฉันจะเรียงตามเบอร์ให้ไหมอันนี้
อ่ะ
อันนี้อยู่ด้วยกันนี่อันนี้
เหรอเขาอยู่ด้วยกันเหรอ
ใช่ อันนี้เบอร์หนึ่งเลย
อืม
แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นเบอร์ตรงนี้
อืม
Yellow ก่อนแล้วค่อย blue นี่เราอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะตอนนี้
โอ้
นี่คือ
นี่คือเรียง
เออเนี่ยหนึ่งสองสามสี่คือยังไม่มีฝั่งนี้นะ
อะไรวะฝั่งนั้นหายไปไหนวะ
เออยังไม่มีฝั่งนี้เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงตอนนี้เราหยิบกล่องมาแล้วนี
นิ้ว
่
นิ้ว
เปล่าไม่ใช่ทำไมอันนี้มันแข็งยังวะไอ้แข็งผิดปกติ
แข็งผิดปกติด้วย
เออเนี่ยแข็งมากเลยเห็นปะ
เออ
หัดไม่เข้าจ้า
ระวัง ระวังนิ้วอย่างเดียวพอ
ใช่อ่าโอเคการแกะอาร์ทอยนั้นต้องระวังนิ้ว
ดีมาก
สามร้อยเปอร์เซ็นต์อุ๊ยอุ๊ย
เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นิ้วแน่นอนครับ
นิ้วขาดก็น้องก็จะได้คลิปเลือดสาด
เมื่อไหร่เราจะได้ secret ออกมา ฉันอยากฉันอยากกรี๊ด
อืม
ฉันรอ
เออฉันก็อยากกรี๊ดเหมือนกันฉันอยากได้
ฉันรอ
secret
ฉันรอกรี๊ดอยู่นะ
ใครรอกรี๊ดฉันสิฉันเป็นเจ้าของ
ฉันรอกรี๊ดอยู่
นี่คือเป็นน้ำพักน้ำแรงของพี่ฟ้าด้วยเงินอันน้อยนิด
ใช่เลย อืม
เชี่ยจับได้ตูดอีกแล้ว
ก็มัน อ่า ตัวนี้มีชื่อว่า มิลเลอร์ นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเบอร์สองครับ
กระจก
เดี๋ยวนะไม่ไปไหนเลยนะ
เน่ ไม่ไปไหนเลยเนาะนี่ให้ดูว่าที่เขาเป็นกระจกคือตรงนี้
เออ เออ
น้องมาโผล่มาจากกระจก
ดู ดูที่หัวเป็นกระจกนะครับ
นี่
สวยสวยสวย อ่ะ ตัดไปก่อน
แต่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 ไม่ไม่ไปไหนจากชีวิตตรงนี้เลย
แต่ว่าฉันชอบสีนะ มันดูเหมือนขนมเนี่ย ดูดิ
เออความ
สีสีดูน่ากินมาก ขอเลียทีนึง
อืม กูจะเลียแล้วอ่ะทุกคน
เออเฮ้ยแบบสวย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 
ไอตัวข้างๆก็ขนมนะ
อืม
แต่ฉันชอบตัว Mountain ที่เปิดครั้งแรกนะ ตัวแรกเลย
อืม
เพราะว่าน้อง Mountain เนี่ยสีหวาน
น้องมาพร้อมกับภูเขาอันยิ่งใหญ่
น้องดูยิ่งใหญ่
แต่ว่านี่เราเปิดมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับหกตัวผ่านไปแล้วนะ
หกตัวแล้วเหรอ
ใช่แต่ว่าฝั่งขวายังไม่มีถ้ารอบนี้ไม่ออกฝั่งขวาคือออก secret แล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กูขอ secret
เฮ้ย
ให้ชื่นใจ
เฮ้ย
ทำไมหัวหัวกูอยู่ไหน
ไหน ดึงดึงฮึบ
อะไรอ่ะ
อ่าตัวนี้ชื่อว่าอาซูเล Ocean Pink นะครับ
อ๋อ นี่อาซูเล่หัวเหนียวเชียว
นี่เป็น ocean เห็นป่ะเป็นมีนางเงือกอยู่บนหัวนะครับนี่นี่เป็นนางเงือกนะครับอ่านางเงือกไม่น่าผิวสีนี้นะตอนเนี้ยนางเงือกตอนนี้ไม่ <laughs> อ่า
อืม อืม <laughs> อย่าไปเซลเขาเยอะ
และอันนี้คือเบอร์สามนะครับ
เฮ้ย กูเปิดไปเป็นกระจุกว่ะ
เออเปิดเป็นกระจุกนะครับไม่ไม่ไปไหนเลยนะหยิบยังไงวะ
เออ เก่งเนาะ
เออ
คราวนี้แหละ
คราวนี้แหละ
นี่ไง secret ฉันรอ
แล้วถ้าออกถ้าออกมาเป็นตัวเดิมอีกคล้ายๆเดิมอีกนี่ฮาเลยนะ
นั่นน่ะสิ
และอาซูเลเนี่ยมีสองสีนะมีสีเหลืองกับสี
สีนี้เหรอ
น้ำเงินใช่
อ๋ออาซูเล
อาซูเลเนี่ย Ocean เนี่ยไอตัวที่เพิ่งเปิดเนี่ยมันมีสองสีมันมีสีเหลืองกับสีน้ำเงิน
อืม
ซึ่งที่แกเปิดเนี่ยคือคือสีเหลืองแล้วเดี๋ยวเหลือสีเอ้ยไม่ไม่สีเหลืองสีชมพู
<laughs> สีเหลือง
พูดผิด สีเหลืองก็คือ yellow ไง
เฮ้ย ดำๆอ่ะ อยากได้ดำๆแล้วเนี่ย ดำๆอ่ะ secret ไง
ดำดำ
อะไรอ่ะ
อันนี้ชื่อว่า Star Cloud
Star ค่ะอ๋อ นี่ไง star จริงๆน้อง มี มี มีดาวอยู่ในถัง
มีดาวอยู่ในถัง
เฮ้ย ขยับได้
แล้วมันเป็น cloud ยังไงว่าเป็นมงกุฎยังไงวะ
นี่ไงเขามองเป็นถังเป็นมงกุฎไง นี่เป็นอวกาศ
แล้ว
ลายเป็นอวกาศแหละ
เออไม่ไม่แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าอันนี้เป็นมงกุฎจริงๆเหรอ
มง
นับนับนับอันนี้เป็นมงกุฎจริงๆเหรอ
มง
มูดูมุมนี้เหมือนมีตูดเป็นรูปดาวสองอัน
อุ้ยใจเย็น
ไอตัวที่แช่อยู่เนี่ย
เฮ้ย อยู่ตรงไหนอะ
แล้วอยู่ตรงนี้
เฮ้ย หลงทางมาหนึ่งอันแล้ววะ
แยกนะครับแตกแยกนะครับ
ครอบครัวแตกแยกอะ ครอบครัวหนูโดนแตกแยก
ต้องมีอะไรดีๆแล้วต้องมีอะไรดีๆแล้วเรียกว่าต้องมี secret แล้ว
ใช่ ก่อนที่นิ้วกูจะขาดเนี่ย
ใช่ตัวที่เหลือเป็น secret หมด
เออ
สองตัวออก secret สองตัวได้ไหม
เขาบอกว่ามีโอกาสแต่น้อยมาก
มีโอกาสด้วยใช้คำว่ามีโอกาส
ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะมึง
เอาจริงๆแล้วอ่ะเรียกว่าดีๆ art toy เนี่ยมันจะอยู่ประมาณยี่สิบเคสเนาะ
ใช
ยี่สิบ
่
ยี่สิบกล่องอะไรเงี้ยก็จะออกหนึ่ง secret อะไรประมาณนี้นะแล้วถ้าออกสอง secret ในกล่องเดียวนี่คือต้องอารมณ์ประมาณไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยหัวโผล่
เฮ้ย หัวโผล่อะไรอ่ะแต่ไม่แต่แต่ไม่ใช่อ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ secret อ่ะ
ไม่ใช่สิ่งดึงออกมาน่าจะเป็นตัวข้างๆกัน
อะไรอ่ะ ทำไมอันนี้มีมง อันนี้มีมงอ่ะคุณ
อันนี้คือตัวไหนเนี่ย
มีไหม
อ๋อ ไม่ใช่ตัวนี้คือตรงนี้
อ้าว
อันนี้คือตัวนี้
อ้าว
อ่า
เฮ้ย แต่ตัวนี้ Star Cloud ปะเนี่ย
อันเนี้ยคือ Star Catcher อ๋อ
โอ้
นี่ไง Catcher มันคือที่จับ อันนี้คือเป็น
อ๋อ
Crown แล้ว อันนี้ Crown จริงๆแล้วอ่า
อ่ามามามีมงแล้วมีมง
มีมงแล้ว เออเมื่อกี้เข้าใจผิด อันนี้เป็น Star Crown
เอ
เอ
อ
อ อ่า เป็นมงกุฎแล้วค่อยดูเป็นมงกุฎหน่อย
เนอะ
ส่วนนี้เป็น Star Catcher นะครับ อุ้ยดูผิดตัวว่ะ
เฮ้ยบ้าเอ้ย
คือมันใกล้ ใกล้เคียงกันมากนะ ตัวนี้เป็นถังเป็น
น่าดิ
Catcher นะครับ อ่า โอเค
แต่แต่ตอนนี้เหลือสามกล่องแล้วนะ
โอกาสที่เราจะได้ Secret ก็เริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่จริงๆแล้วนะ ถ้าจะให้สวยมันต้องแบบกล่องสุดท้ายกรีดออกมาแล้วเป็น Secret อ่ะ
โอ้โหนั่นกี้แตกเลยนะ
เออ คือแบบทำคลิปมาแล้วแบบ เฮ้ยพลกล่องสุดท้าย Secret แตกกล่อง
แต่เห็นแต่เห็นพี่ฟ้าแบบนี้แล้วพี่ฟ้าเคยเปิด secret ไปแล้ว
เออ Secret แตกในกล่องสุดท้ายอะไรอย่างงี้ก็มีมาแล้วนะ
ทำไปแล้วแต่ว่าขายไปแล้ว
เออ ทำไปแล้ว แต่ว่าตอนนั้นมันก็ อ่ะ เรายังไม่ได้อัดอะไร เราก็ยังแบบเดินทางอยู่ในยุทธจักรที่ไม่ถูกต้อง
ใช่ก็คือยังไม่ได้แบบว่าจริง
นะครับ ยกบล็อกนะครับ
อ่ายังไม่ได้เริ่มยกบล็อกยกอะไร
ใช่ เพราะนั้นเราต้องยกบล็อกแบบนี้แล้วนะครับ
แต่จับจับดูแล้วไม่คุ้นเลยอ่าสีชมพู
สีชมพูตัวนี้ชื่อว่า Duck for Pink นะครับ อยู่ตรงนี้
น้องไปอยู่ดวงจันทร์อ่ะ
Duck โอ้สวยวะ
ใช่ดวงดวงจันทร์ปะ
ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ ดวงจันทร์
เออ
Duck for Pink นะครับ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้
แง่
ใกล้แล้ว ใกล้หมดแล้วครับ สิบสองตัว
อุ้ยมันจะใกล้หมดแล้วทุกคนเราจะไม่ได้ secret สักตัวเลยเหรอ
ฝากกด ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วย ใช่ได้
เนาะ
ได้ปะ
ได้น้องน้องน้องอย่างเราเนี่ยได้
เปิดเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าด้วย
ใช่ขอ secret
Secret
secret สักตัว
Secret ต้องออกแล้ว ถ้าไม่ออกตัวนี้ต้องออกตัวหน้านะ
ใช่มันหมดแล้วนะ
ใช่
มันหมดแล้วนะ
สีน้ำเงินเข้มๆ สีน้ำเงินเข้มๆ สีน้ำเงินเข้ม
โอ้โหขาวอ่าเนี่ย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 คู่
ๆโอ้โหชัดเลย
คู่รักกันเลย
คู่เลย อันนี้ชื่อว่า Duck for White นะครับ นี
ไว้จริงๆบ้าเอ้ยมันเหลือตัวสุดท้ายแล้ว
่ ไว้ด้วยจริงๆนะครับ กล่องสุดท้ายนะครับ ถ้าออกเป็น Secret นี่ก็คือจะเป็น Secret นะครับ แต่ถ้าไม่ออกเนี่ย ตัวที่จะออกก็คือ Azure Ocean Blue นะครับ
มึงมัน
ก็คือจะเหมือนตัวนี้แหละ ที่เหมือนมีนางเงือกนี่แหละ แต่ว่าเป็นสีฟ้าฟ้า
มันมันไม่ต้องออกเลยได้ไหมไอ้สีฟ้าไม่อยากได้แล้ว
เอาสีน้ำเงินเข้มๆนะ
เออเอาสีน้ำเงินยิ่งเข้มเขาอยากได้ The Moon
มันชื่ออะไรนะตัว
กับ มันมี Moon กับ Milky Way อ่ะ
เออ ไม่ใช่มันชื่อ Candle Tear
อืม
Minor Hidden กับ Dim Dim Milk Major
อ๋อ
เออ ซึ่งรอบนี้นะ ถ้าเราอยากจะได้ secret เนี่ย เราควรจะออกมาเป็นสีขาวๆครีมๆ
กับสีออกม่วงๆแบบนี้เลย
ไม่ม่วงน้ำเงิน
น้ำเงินใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าน้ำเงินเนี่ยมันดัน มันดันเหมือนกับ Azure Ocean Blue แต่จริงๆแล้วถ้าอยากเป็นออกเป็น
<laughs>
secret เลยเนี่ย ออกมาเป็นขาวๆเหลืองๆเลย
อืม
จะ จะ จะลุ้นง่ายกว่า
ใช่
แต่ถ้าไม่มาเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็จะเป็น
ขอแอบดูก่อน
นางนางเงือกไหม
ขอแอบดู
นางเงือกไหม นางเงือกใช่ไหม นางเงือกน้อย อ่า โอเค
อ่า
Azure Ocean Blue นะครับ นี
ไม่มี secret
่ ไม่มี secret นะครับนี่
แต่ครบเซต
แต่ก็ครบเซตนะครับ สิบสอง ตัวพอดีนะครับ อย่างน่ารักนะครับ อันนี้เราก็จะเอาไปใส่ตู้เป็นการต่อไปนะครับ อืมเรียกว่าน่ารัก
ก็มาแวะมาดูน้องๆได้ที่ร้าน Funova ได้
ได้ ใช่ เดี๋ยวทำตู้โชว์อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาถ่ายลงอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็วันนี้นะครับ เปิดทั้งหมด สิบสอง กล่องนะครับ ยกบล็อก Umasou Dreamland
ใช่
เนาะ ก็โอเค ก็ครบประมาณนี้นะครับ ไม่ secret ไม่แตกแต่
ครบทุกตัว
ได้ครบนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ
คือ น้องสวยทุกตัวเลย
ใช่แล้วนะครับ
เนาะ
โอเค อ่ะ งั้นก็ขอจบคลิปในวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น umasou ตัวใหม่ หรือว่าลาบูบูออกนะครับ เดี๋ยวจะซื้อมาเปิดให้ดูนะครับว่า
ใช่ เราจะเล่นแค่สองรายนี้ก่อน
ใช่จะเล่นแค่สองลายเท่านั้นนะครับ ผมจะไม่แตกลายงอกไปมากกว่านี้
<laughs>
นะครับ เพราะว่าไม่งั้นจะ
ตัวแตก
ไม่งั้นจะหมดตัวนะครับ
<chuckles>
โอเค เพราะนั้นนอกจากเล่นการ์ด เล่น art toy แล้วเนี่ย ก็น่าจะไม่น่าจะเล่นอะไรอื่นเพิ่มแล้ว
มีมีมีกันเอมีพระโมอยู่
ฟาโมก็นิดหน่อยนะ เราก็ไม่ค่อยแตกลายเท่าไหร่ เราก็เล่นโปเกมอนพาโมต่อเรือสักนิดหน่อยนะครับโอเค
อ่า ใช่ นิดนึง
แล้ววันนี้พวกเราสองคนก็ลากันตรงนี้เลย ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ